ก็เริ่มเป็น รูปเป็นร่างแล้วนะคะ น้ำตก หน้า หอประทับปู่ชีปะขาวนะคะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ
อย่างเท่านี้นะ เอาเลยเอาเลยครับไปมาเอาเลย
เรียกเดี๋ยว เรียกไอติม ไปหาเอาไอติมเลี้ยง
โอ้จ้าขอบคุณค่ะ
ไปหาเลี้ยงเอาเฮ้ยมาเดี๋ยวไปเด้อเดี๋ยวจะไล่กันมาให้ ไปเอาให้ยายเตรียมอะไร หางเสือหางแมวบ่
โอ้
คอยดูคอยติดตามความสวยงามของน้ำตก หน้าหอประทับปู่ชีปะขาวนะคะ
เริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้ว
<laughs> ต่อไฟเราอะ
ภาพนี้ต้องขยาย
นะ
ลองทำให้ได้ต้องให้ได้
ใช่ไหมมันหัวออกได้มันหัวจุกเก็บมัน
ไหลหูลงหัวที่เราไหลออกที่ทาง เดินไป เพราะว่า
ตั้งเลย ตั้งขาเลย
เอก
มันเป็นหูอยู่
แสงไต่ไม่หมดเลย
แสงไต่เลยมันจะดูดของมันขึ้นมาเอง
เจ็ดหกหารอรับได้เลย
ตัวไหนคือ765นะครับเสียจอดมารอรับได้เลยนะครับ
ดูค่ะทีนี้ หน้าบอลว่าไม่เต็มหมด
ดูความสวยงามของน้ำพุกนะคะ
เสียเอกอยากให้กินไอติมใช่น้ำตก ค่าไอศกรีม645 บาท
เสียจวนเลี้ยง
เสียจวนเป็นคนเลี้ยง อันเกียบหกหารเนี่ย
ไป1 2 3
ครับ
เตรียมพอ รวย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  น้ำตก นี่ตอนน้ำตกว่าน้ำตกข้างด้วยถือว่าแม่นวะ
เฮงๆรวยๆนะคะ
รวย
นะครับ
น้ำไหลมาเทมา
โอ้เย็นเย็นดีหลาย
โอ้ยอยากได้มาไหลมาเทมาเนาะ
ถ้าไปเย็นบ้างเมื่อวาน ย่างไก่แล้วกลับมา
เดี๋ยวหา ปลาหายังมาง่อยมา
โอ้สายยามันคือแบบ
ปลาทอง ปลาเงิน
ทองมาง่อย
เป็นรูปปั้นก็มี
ครับดอกไม้ดอกไม้มาใส่ ดอกไม้มาใส่ข้างๆ ดอกไม้มาใส่ข้างๆนี่แม่ข้างหู้หน่อยๆนี่แม่
เอาบ้านกลางเลยเนาะ
เนาะแม่เนาะ
ดอกไม้มาใส่
แม่ดอกไม้ใส่หันหลังเขาให้เอาใส่
โอ้ปูคัก
หน้าบ้านของที่นำโต๊ะ
เย็นก็มีน้ำเย็น
มีน้ำก็เย็นเลย
ตู้เย็นไหมคะ
คิดว่าแล้วผมคิวแรก
บอกว่าเจแตงโมดูแล้วรวย
มันเที่ยวปีให้น้ำตกกันเด้อวะเนี่ย
ถ้าเสียงมันนี้เจ้าพี่
เที่ยวปีให้น้ำตกก่อนงามละ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค
เที่ยวปีแล้วเที่ยวปีแล้ว
เอารูปนี้ขึ้นมา
ไม่ได้เที่ยวตัวกับเพื่อนเลย
มาเลยค่ะ
ว่าไปหาดอกไม้กันเนาะ
มันมีป้าย ยินดีต้อน
นี่ไงนี่ไงนี่แก
ก็มีจังไหนนี่
นี่นี่เอามาติดเอามาติด
ยังไม่ครบค่ะยังไม่ครบยังไม่ติดป้ายนะ
โอ้ ติดป้ายก่อนนะคะลืมนะคะ
ต้อนรับคือแบบ
มาไอติมมา
เอามีดปาดเนี่ยมีดที่ไหน มีดเลยมีด
เรียกไปร้อยกินของเพื่อนได้ละ
โอ้ยอยู่กลางกันละ ขาเนาะ
ทั้งเครื่องมันคือบ่มีนะเป็นร่น
ไปหล่นๆเตียง
คนล้นจะเปลี่ยน
กำลังเก็บป้ายน้ำตกนะคะ
มันจะได้ไหลมาที่มา
ยินดีต้อนรับ
เลยว่างทึ่งเลยนี่หมงซุปอยู่ เห็นป่ะ หมงซุปน่ะ
เนี่ยนะ
นี่อยู่หมงซุปน่ะข้างหลัง ว่างลงไปซื้อ
นี่บอกตั้งจิตมั้ง
เนี่ยว่างไปซื้อ
โอ้แม่ดีละ
ว่างไปซื้อ
โอ้ยอย่ากลัวเนี่ย
นี่แหละเนาะ
นี่ละสวยงามแบบนี้โอ้ขาดยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับหอปู่ชีปะขาว
เนี่ย
ป้ายเอามันมาป้ายไหม
ป้าย
ขาดป้าย
ยินดีต้อนรับหอปู่ชีปะขาว
ยังเปลี่ยนแล้วแต่
อืม
998ครับ
มาถ่ายไหมมาถ่ายไหม
สวยงามเลยครับ
มาเห็นป้าย
บอกอ่านเสร็จนี้ คือเรื่องราว
โอ้ยยินดีต้อนรับเลยบ่
นี่มหันลาไว้ของเรา
เอาบัตร
ไปไหม
เสียจวนนะครับ
จ้า
โอ้เขากันก็ไปแล้วนายวะ
สวยงามครับ
ได้ไหม
ครับเดี๋ยวครับ สวยหลายเลย
น้ำตกพารวยเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมา
งามแล้วสิ เออเรื่อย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 ทุกคน
ถูกหวยทุกคน
เอาไม่เอา
มากค่ะขั้นเพื่อค่ะ
มันขานก็ใส่ไว้ที่เห็นเลย
เราจะหาดอกเขาที่มาโรยค่ะ
ราคาน้ำตกนี่
ครับผม
ราคาเท่าไหร่นะคะ
6,900ครับผม
6,900นะครับเป็นราคาของน้ำตก
6,900 บาท
อันนี้ 6,900แล้วมี
นะครับ
ราคาจริงไหมคะเห็นมีแว่วๆมามีราคาจริง
ค่าจริง70
70
อ๋อนะครับ6,070 บาทก็ลดให้
70 บาท
อ๋อก็ลดให้
อืม
ครับ
70 บาทนะครับเหลือ 70นะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
เลข70ก็ยังอยู่เยอะ
70 นะคะ
เป็นสัน <laughs> ครับ
ครับ นี่ก็เป็นแนวทางของใจเอกนะครับ
เป็นแนวทางของเสี่ยเอกนะคะ ที่ซื้อน้ำตกมาถวายปู่นะคะ
ครับผมร่วมกับ FC
ร่วมกับ
ก็ร่วมกันมา
โอ้ร่วมกันกับ
ครับผม
FC มานะคะ
ครับ FC ในกลุ่มที่ตั้งกลุ่มไว้
อ๋อร่ว
จ้า
<laughs> ครับ
มกันนะครับเนาะ
ครับผมนี่กำลังเทดินนะครับผม
จ้า
กำลังเทดินนะครับตอนนี้เสียงดังเมื่อกี้
ครับผม
เสียงดังนี้
นี่เป็นเสี
เสียงดังจักหน่อย
ยงรถนะครับเสียงรถนะครับ
<laughs> ฝากติดตามช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับเด้อ
นะครับฝาก
จ้า
ครับเพิ่งเปิดช่องใหม่ได้เมื่อกี้มือ
ติดตามนะครับ
อ่า
ครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็เป็น
ตัวเลขของรถครับ
อันนี้ก็เป็นทะเบียนรถนะครับท่านที่ บรรทุกไอ้น้ำตกนะครับมาถวายให้ปู่เพิ่นนะครับ
ครับ
มาเซอร์ไพรส์ปู่นะครับทะเบียนรถ2259นะครับก็
ครับผม
เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ฝาก FC นำแน่เด้อครับเด้อนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ
นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นเพียง
ที่ติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ
แนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบริสนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเนาะ
นี่ก็เป็น แค่เพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ที่เข้าติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ